เจอร์เก้น คล็อปป์ ยอมรับว่าซีซันที่ผ่านมามีหลายทีมที่บ่ย้านลิเวอร์พูลเลย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมช่องเรื่องของบอลเด้อครับ สำหรับไผที่บ่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ สามารถติดตามผมได้ที่ @METAVIP ได้เลยเด้อครับ เยอร์เก้น คล็อปป์ ยอมรับว่าซีซันที่ผ่านมามีหลายทีมที่บ่ย้านลิเวอร์พูลเลย เจอร์เก้น คล็อปป์ เผยว่าการที่ลิเวอร์พูลต้องพลาดโควต้าในการไปเล่นยูฟาแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมาก พร้อมกับยอมรับว่าเมื่อซีซันที่ผ่านมาบ่มีไผเลยที่ย้านทีมของเขา หงส์แดงมีฟอร์มที่บ่คงเส้นคงวาตลอดทั้งฤดูกาล ทำให้พวกเขาทำได้ดีที่สุดเพียงอันดับ 5 ในพรีเมียร์ลีก ต้องหล่นไปเล่นฟุตบอลยูฟายูโรปาลีกในซีซันหน้า ซึ่งเป็นการพลาดการไปเล่นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปี เป็นอีกครั้งที่เฮาบ่แฮปปี้กับเรื่องนี้เลย ผมต้องบอกเลยว่าสโมสรระดับเฮา การบ่ได้ไปเล่นยูฟาแชมเปี้ยนลีกมันน่าผิดหวังมาก แต่ในอีกบ่กี่ปีข้างหน้า เฮาจะได้เห็นว่ามีกี่ทีมที่จะมาแย่งโควตานี้ได้ มันอาจจะทำให้ง่ายขึ้น แต่เฮาก็ยังคงทำให้มันสำเร็จได้ ดังนั้นเฮาจึงต้องพยายามทำทุกอย่าง ถ้าเฮาแข็งแกร่งขึ้น เฮาก็จะเป็นทีมที่บ่มีไผอยากจะเจอด้วย และเฮาต้องกลับมาเป็นแบบนั้นให้ได้อีกครั้ง ผมคิดว่าในซีซันนี้มีบางเกมที่บางทีมรู้สึกแฮปปี้ที่ได้เจอกับเฮา ผมว่านี่มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นกับเฮา ผมเกลียดช่วงเวลานี้ แต่มันจบลงแล้ว ได้เวลามาเริ่มต้นใหม่แล้ว เจอร์เก้น คล็อปป์ ได้กล่าวไว้ ณ ที่นี้ สำหรับไผที่บ่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ สามารถติดตามผมได้ที่ @METAVIP ได้เลยเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ผมกะขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ